หลายคนคงพอจะทราบกันอยู่บ้างว่า ปัจจุบันการทำแท้ง หรือที่เรียกว่าการยุติการตั้งครรภ์นั้นกลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้ว ซึ่งอันที่จริงการทำแท้งในประเทศไทยไม่ใช่แค่ว่าถูกกฎหมายแล้วเท่านั้น แต่ยังเป็นสิทธิประโยชน์ที่หญิงไทยทุกคนสามารถเข้าถึงได้แบบไม่มีค่าใช้จ่าย โดยสิทธินั้นก็คือ บริการป้องกันการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ปลอดภัย ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพิ่มเข้ามาให้กับหญิงไทยทุกคนสามารถเข้าถึงการทำแท้งได้อย่างปลอดภัย แต่เชื่อว่าบางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าจะต้องทำยังไง ไปที่ไหน หรือว่าทำกันได้ทุกคนหรือเปล่า มาวันนี้เราจะมาอธิบายให้ทราบกัน มาดูกันก่อนว่าใครบ้างที่ใช้สิทธิยุติการตั้งครรภ์ได้ อย่างแรกเลยก็คือต้องเป็นหญิงไทย ไม่กำหนดอายุ แต่ในกรณีที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ต้องมีผู้ปกครองเข้ามาดูแลด้วย ส่วนอายุ 15 ปีขึ้นไป สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้เลย โดยก่อนที่จะเข้าสู่การรับบริการ เราขอแนะนำให้คนที่ต้องการยุติการตั้งครรภ์ได้โทรไปที่สายด่วนท้องไม่พร้อม 1663 ก่อน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้คอยให้คำปรึกษา คัดกรองข้อมูล ถามอายุผู้ที่ต้องการยุติการตั้งครรภ์ อายุครรภ์ แล้วก็พื้นที่ที่อาศัยอยู่ในปัจจุบัน เพื่อแนะโรงพยาบาลหรือคลินิกที่เข้าร่วมโครงการรัฐ เพื่อประสานส่งต่อผู้รับบริการไปยังหน่วยบริการที่ใกล้ที่สุดของแต่ละคน การยุติการตั้งครรภ์มี 2 วิธี คือ วิธีทางศัลยกรรมโดยใช้เครื่องดูดสุญญากาศ แพทย์จะเป็นผู้ควบคุมเวลาใช้เครื่องในการทำแท้ง อัตราการทำแท้งเนี่ยสมบูรณ์ได้ถึง 98% สามารถตรวจสอบได้ง่ายกว่า ใช้เวลาทำ 10-15 นาที เมื่อทำเสร็จแล้วดูอาการหากไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไร สามารถกลับบ้านได้เลย วิธีนี้เหมาะกับอายุครรภ์ที่ไม่เกิน 12 สัปดาห์ วิธีการใช้ยา 2 ขนาดร่วมกัน เป็นการทานยาและยาเหน็บ วิธีนี้อัตราการทำแท้งเนี่ยสมบูรณ์ 96-98% มีความคล้ายกับการทำแท้งธรรมชาติ รู้สึกไม่น่ากลัว สำหรับอายุครรภ์ที่ไม่เกิน 12 สัปดาห์ สามารถทำด้วยตนเองที่บ้าน และรับคำปรึกษากับแพทย์ผ่านทางออนไลน์ได้ สำหรับอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ แต่ไม่เกิน 20 สัปดาห์ การใช้ยาก็จะจำกัดขนาดยาให้เหมาะสมกับอายุครรภ์ จึงต้องแอดมิด 1-2 คืนที่หน่วยบริการ และต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ ทั้งสองวิธีเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ และการตัดสินใจและการยินยอมของหญิงไทยที่ไม่พร้อม แต่ในกรณีที่อายุครรภ์เกิน 20 สัปดาห์ไปแล้ว อายุครรภ์นั้นเกินกว่าที่จะยุติได้แล้ว ก็จะให้คำแนะนำและเข้าสู่กระบวนการฝากครรภ์เพื่อรับคำแนะนำในการคลอดต่อไป เมื่อผ่านการยุติการตั้งครรภ์หรือว่าการคลอดมาแล้ว สามารถรับบริการคุมกำเนิดต่อได้เลย อาจจะต้องมีการพูดคุยกับแพทย์ก่อนว่า สะดวกคุมกำเนิดแบบไหน จะเป็นการทานยาเม็ดคุมกำเนิด ฝังยาคุม ฉีดยาคุม ใส่ห่วงอนามัย หรือจะรับถุงยางอนามัยที่รับได้ทั้งชายและก็หญิง ก็เป็นบริการที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติมเช่นกัน